มาออกกำลังกายให้สดใสสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้ ยี่สิบ นาทีออกกำลังกายลดทุกส่วนแบบคาร์ดิโอแล้วก็บอดี้เวทด้วยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มการวอร์มกันสักหน่อยนะคะ หมุนแขน หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าหมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าหมุนคอหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง อีกวงหนึ่งค่ะ สามฝั่งนี้บ้าง หนึ่ง สอง และสามหมุนเอวนะ หนึ่ง สอง และสามฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง และสามหมุนข้อมือและหมุนข้อเท้าเลย ฝั่งนี้กันนะคะบ้า สอง สาม สี่ และห้าฝั่งนี้บ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าเดี๋ยวเริ่มท่าแรกเลย มาบัตรคลิกก่อนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เอาขาพับเตะไปข้างหลังนะคะ มา มือพักไว้ก่อนละกัน มือแขนพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีบอดี้เวทกระชับแขนด้วยแน่นอนเลย ก็จะมีเป็นท่าออกกำลังกายคาร์ดิโอสลับกับบอดี้เวทนะคะ กระชับทุกส่วนวันนี้ท่าง่ายมากนะคะ ไม่ออกสเต็ปเยอะ ไม่งงนะคะ ไม่งง ไม่งง สบายๆค่ะ ก็เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายเลย ออกง่ายๆ สบายๆ ได้เหงื่อนะคะ ได้สุขภาพที่ดีเนาะ แล้วก็กระชับทุกส่วนด้วยค่ะ อันนี้เป็นโบนัสเลยนะ ยิ้มนะ <laughs> เยี่ยมค่ะ พักนะคะ ต่อไปค่ะ สควอตนะคะ เรามาฝึกท่าสควอตกัน เปิดปลายเท้าไปด้านข้าง กางขาออกมาประมาณไหล่กว้างกว่าไหล่ก็ได้เล็กน้อย ทิ้งน้ำหนักลงมาที่ขาและสะโพกค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน ทิ้งน้ำหนักลงมาที่ขาและสะโพกในขณะที่หลังเรายังตรงอยู่นะคะ หลังเราไม่งอนะ ทีนี้ลองดูกีด้านข้างเราลองฝึกไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าเราลองฝึกลงน้ำหนักได้แบบถูกจุด เราทำแล้วจะไม่เจ็บเข่าเลย ทำสบายมาก พี่ๆหลายคนบอกว่าพอลองฝึกกับน้องกิ๊กแล้ว พี่ทำได้แบบดีขึ้นเยอะเลย เราไม่กลัวท่าสควอตแล้วเก่งมากๆเลยนะคะ บางคนทำวันละร้อยเลย โอ้โห ฟิตมากค่ะ เก่งมากๆเลย ค่อยๆลงค่ะ ช้าๆ ลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออก มาลง หายใจเข้า ขึ้นมา หายใจออกพักเลย เรารู้สึกเลยถ้าเราทำถูกจุดนะ จะแบบโดนก้นและต้นขาเต็มๆเลยนะคะ ต่อไปทีนี้เรามาไฮนีบ้างง่ายๆ เอามือตีเข่าตรงนี้เบาๆ ทัชแล้วตีเบาๆนะคะ มาค่ะ ยกเข่าขึ้นมาค่ะ ก็เร็วระดับกลางๆนะไม่ต้องเร็วมากนะคะ อันนี้ก็คาร์ดิโอง่ายๆค่ะ ใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะเนอะ น้องๆ น้ำหนักตัวเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ทำได้เนอะ ค่อยๆทำไปกับพี่กิ๊กนะลูกนะ เอ้ยบ้า ยกขึ้นมาค่ะ ยกขึ้นมา เก่งหน้าท้องไว้ให้ด้วยนะ เก่งมากเลยค่ะ เก่งหน้าท้องไว้ค่ะ ปึ๊บ ช่วงพัก สิบห้า วินาทีระหว่างดูท่าต่อไปเนี่ย หายใจเข้าออกลึกๆได้เลยนะคะ อ่า พักหน่อยค่ะ ต่อไปบริหารแขนกันหน่อยนะคะ แบบนี้กางปีกแล้วก็ชูขึ้นไปค่ะ ขาอยู่ประมาณนี้ก็ได้เนาะ ประมาณไหล่ อ่า แบบนี้กระชับแขนค่ะ เตรียมตัว กางปีกสวยๆแล้วชูขึ้นไปเลยค่ะ ง่ายๆเลย จะได้มีแขนสวยเรียวกระชับนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยไม่ได้ใช้อุปกรณ์เลยค่ะ เป็น บอดี้เวท ใช้ร่างกายเราล้วนๆเลย ใครชอบเวทก็แวะไปเวทกับกิ๊กได้นะคะ ก็จะมีทั้งคลิปที่เรา เล่นด้วยดัมเบลเนาะ แล้วก็มีเล่นด้วยเคทเบลเหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ใครยังไม่มีอุปกรณ์เนี่ยก็ใช้ขวดน้ำแทนไปก่อนได้เลย สบายๆค่ะ ใช่ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เยี่ยมมาก มากระชับแขนกันไปแล้วทีนี้นะคะ มาคาร์ดิโอแล้วกระชับรอบเอวกันค่ะทีนี้ ปึ๊บ ไม่ต้องกระโดดโหยงเนาะ แค่ยกส้นเท้าขึ้นมาค่ะ เขย่งอยู่บนปลายเท้า อ่า ใช่แล้ว แค่นี้ เขย่งบนปลายเท้าของเรานะคะ ได้บริหารทุกส่วนเลย ได้กระชับรอบเอวด้วยนะ ดีมากเลยค่ะ ใส่เอว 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 เก่งหน้าท้องด้วยค่ะ เก่งหน้าท้องด้วย เยี่ยมเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เก่งหน้าท้องเลยนะคะ เก่งมาก ปึ๊บ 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 เร็วเท่าที่ไหวค่ะ ไม่ต้องกดดันนะ สบายๆค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ นิดเดียว เยี่ยม พักก่อนนะคะ ต่อไป reverse fly ค่ะ บริหารกระชับหลังกันบ้างแบบนี้ ผูกแบบนี้แล้วก็กางออกค่ะ เรารู้สึกเลยว่ากระชับหลังนะ ทีนี้ดูด้านหลังบ้าง อ่า แบบนี้นะคะ ผูกก่อนแล้วก็กางออก ใช่ หายใจเข้าก่อน แล้วก็กางออกมา หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก จะรู้สึกเลยว่าเวลาเรากางออก หลังเราจะบีบนะ สะบักจะบีบนะคะ ดีมากเลย หลังตรงนะคะ หลังตรงนะ หลังไม่งอนะคะ ไป หายใจเข้า หายใจออก ได้ยืดไปในตัวด้วยยืดหลังนะคะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก พักเลยค่ะ ต่อไป overhead jack ได้ทุกส่วนนะคะ เรากางขาออกมาพร้อมทั้งประสานมือขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้ อ่ะ ดูช้าๆก่อนเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อน ไปเลยค่ะ ปึ๊บ เร็วกลางๆเนาะ ประมาณนี้นะคะ ได้ทุกส่วนค่ะ ปึ๊บ เก่งหน้าท้องด้วย ยิ้มได้ค่ะ ไปค่ะ หลายๆคนบอกว่าพอเหนื่อยๆนะ น้องกิ๊กบอกให้ยิ้มแล้วพี่ยิ้มตามเฉยแล้วดีขึ้นด้วยนะ <laughs> ยิ้มบอกร่างกายนะคะว่า เรามีความสุขอยู่นะจ๊ะ มีความสุขกับการออกกำลังกายอยู่ ถึงเหนื่อยแต่ก็ไปต่อได้สบายนะ ปึ๊บ ไป ไป อ่า พักเหนื่อยนะคะ ต่อไปค่ะ บริหารกระชับน่องกันนะคะ ง่ายๆเลย เอามือจับเอวไว้ แล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นมา หายใจเข้าก่อน ยกส้นเท้าขึ้นมาแค่นี้ หายใจออกค่ะ เตรียมตัวค่ะ ไปค่ะ ทุกๆส่วนของร่างกายมีความสำคัญหมดเนาะ ก็ครั้งนี้อย่างที่บอกนะคะ ได้บริหารกันทุกส่วน ลงมาถึงน่องเลยค่ะ มา และแน่นอนว่าออกกำลังกายกับกิ๊กเนี่ยเรามีปิดท้ายด้วยคูลดาวน์ยืดกล้ามเนื้อนะคะ จะได้สบายตัวเนาะ สดชื่นสบายตัวค่ะ ปึ๊บ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและ หายใจออก เยี่ยมค่ะ ต่อเนื่องเลยนะ ยังเกร็งหน้าท้องกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ช่วงระหว่างที่ออกกำลังกายนะ ปึ๊บ พักนะคะ ต่อไปค่ะ High Risk ค่ะ แล้วเอาแขนพุ่งขึ้นไปแบบนี้ด้านข้างนะ อ่ะ ได้เอวข้างด้วยนะคะ กระชับหน้าท้องด้วยค่ะ ปลายเท้าปักไปที่พื้นสลับซ้ายขวาค่ะ ทางนี้ก่อน ไปค่ะ และเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะ ในขณะที่เราเกร็งหน้าท้องเราก็ยังหายใจเข้าออกอยู่ปกตินะ ไม่กั้นหายใจนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเกร็งหน้าท้องแล้วอึดอัด นี่ยังไงดีมันอึดอัดนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆได้เลยนะ แล้วค่อยๆฝึกเกร็งหน้าท้องไปค่ะ ไป ไป ดูขึ้นไปเลยค่ะ เยี่ยมเลย เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะ ไป จุ๊บ จุ๊บ <laughs> ได้แล้ว อ่า พักหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ นี้เรามาที่ท่า บอดี้เวท กันบ้าง Good morning เอามือประสานไว้ท้ายทอยนะคะ ขากางออกมาประมาณนี้แหละ ประมาณไหล่ โน้มหลังลงมาค่ะ แบบนี้ หายใจเข้าก่อนนะคะ โน้มหลังลงมาหายใจออกค่ะ ท่านี้ได้ส่วนไหนบ้างนะคะ หน้าท้องนะคะ ก้นด้วยค่ะ ดีมากๆเลย ปึ๊บ หลังด้วยนะคะ สามส่วนเลยค่ะ หน้าท้อง ก้น แล้วก็หลัง ทีนี้ลองดูด้านข้าง โน้มลงมาประมาณนี้นะคะ แน่นอนว่าหลังเรายังตรงอยู่ไม่โก่งเนาะ อ่า ลงมาประมาณนี้ ถ้าใครก้มๆเงยๆแบบนี้แล้วเหมือนจะเวียนหัวนะค่อยๆทำช้าๆนะคะ ช้าๆได้เลยนะ ไปค่ะ อีกทีนะคะ อ่า มา ต่อมาค่ะ อู้ เอามือจับท้ายทอยเจอเหงื่อ <laughs> เหงื่อฉ่ำเลยมาเซตสองกันต่อกลับมาที่ท่าบัตรคิกค่ะ มือประสานไว้ตามระเบียบพักแบบนี้เลย <laughs> พักแขนบ้างเนาะ มาเตรียมตัว ไปค่ะคนเก่งไปเลย ปึ๊บ อ่า มีน้องคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าหนูอายุสามสิบสี่ค่ะ เริ่มต้นแบบตั้งใจเลยที่จะดูแลสุขภาพ ลดไขมันเพราะว่าอยากอยู่กับลูกไปนานๆ น่ารักมากนะลูกนะ เป้าหมายชัดเจนนะ อยากอยู่กับลูกไปนานๆนะคะ จากไขมันที่เกินนะ ตอนนี้ก็อยู่ในระดับเกณฑ์ปกติ เสื้อผ้าจากไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ย ลงมาตอนนี้อยู่ที่ เอส นะคะ เก่งมากนะลูกนะ ออกกำลังกายกับพี่กิ๊กนะ รวมทั้งแน่นอนว่าควบคู่กับการคุมอาหารด้วย น่ารักมาก เป็นแรงบันดาลใจดีๆมากเลยค่ะ อ่า พักหน่อย ต่อไปสควอตนะคะ รอบนี้ก็ต้องทำเก่งขึ้นแน่นอนนะ มา เปิดปลายเท้าไปด้านข้างหน่อย เวลาลงจะไม่เจ็บเข่า ปึ๊บ ค่อยๆลง อ่า เหยียบ เตรียมตัว มาค่ะ ค่อยๆลง ลงหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออกค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออก อ่า ค่อยๆทำดูด้านข้างบ้างนะคะ ไปเก่งหน้าท้องไปค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออกค่ะ อยากหุ่นดีนะคะ พุงยุบหน้าท้องสวย ต้องสควอตด้วยนะ ไม่ใช่แค่เล่นหน้าท้องอย่างเดียวนะคะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่เราอยู่ที่ขาและก้นเนาะ เล่นส่วนนี้ไปเยอะๆระบบเผาผลาญยิ่งดีค่ะ ปึ๊บ อยากได้หน้าท้องต้องเล่นขาด้วย อ่า ค่ะ ต่อไปมา ไฮนีนะคะ เอามือตีเข่าเบาๆแค่นี้เลย ยกเข่าขึ้นมา ใช่แล้ว แค่นี้เลยค่ะ แค่นี้เลย ง่ายๆเนอะ เก่งหน้าท้องด้วยนะ <laughs> ไปค่ะ มีคำถามหนึ่งน่าสนใจนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยหนูแบบอยากลดพุงมากๆเลยพี่กิ๊กเราจำเป็นต้องใช้สเตย์หรือสายรัดหน้าท้องไหมคะจำเป็นไหมเอ่ย เอาเป็นว่าความคิดเห็นส่วนตัวของพี่กิ๊กแล้วกันเนาะ ก็อาจจะไม่จำเป็นนะคะ คือข้อดีพี่กิ๊กมองว่าเวลาเราใส่สเตย์รัดหน้าท้องแน่นอนมันอึดอัดเนาะมันอาจจะทำให้เรากินได้น้อยลง <laughs> มันก็เลยเอออาจจะเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งทำให้พุงยุบเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากอึดอัดนะลูก ก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ตามสะดวกแหละแล้วแต่คน สังเกตไหมล่ะถ้าเกิดว่าวันไหนเราจะไปกินชาบูหรือว่าหมูกระทะกับเพื่อนเราคงไม่ใส่เสื้อผ้าอึดอัด <laughs> เราจะได้กินได้เยอะถูกไหมมันก็อาจจะเป็นกลไกอย่างหนึ่งทำให้เรากินได้น้อยลงนะการใส่สเตย์นะคะ ต่อไปเตรียมแขนสวย มา angle arms นะคะ ทางนี้อย่างที่เมื่อกี้บอกล่ะค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะ ใครอยากแบบเออบังคับตัวเองไปอีกทางนึงทำให้เราได้กินไม่ต้องเยอะอย่างเงี้ย ใส่สเตย์รัดหน้าท้องแน่นอนก็ทำให้เราแบบอึดอัดแต่ว่าเหมือนเวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันรู้สึกแน่นๆน่ะ มันก็ทำให้เรากินได้ไม่เยอะมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราโอเคค่ะ หนูบังคับตัวเองได้ หนูคุมอาหารได้ ปรับพฤติกรรมได้ ก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่อยากใส่ก็ไม่ผิดนะ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าทำได้มีวินัยก็ลดอยู่ดีนะคะ ปึ๊บ อ่า เยี่ยมเลย มา ต่อไปนะคะ oblique twist ปึ๊บ กระชับเอว กระชับเอว นะ กระชับเอวค่ะ เก่งหน้าท้องด้วยเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องโดดโหยงเลย มาค่ะ เดี๋ยวแบบพี่น้องๆเห็นแล้ววิ่งกระโดดหรือเปล่าหนูกลัวเดี๋ยวเจ็บเข่านะคะ เราไม่ได้กระโดดเลยค่ะ แค่ bounce แค่นี้นะ ยกส้นเท้าขึ้นมาค่ะ ปลายเท้าก็ยังชิดติดพื้นอยู่ ยังติดเสื่ออยู่นะคะ พูดถึงพื้น พูดถึงเสื่อเนี่ยย้ำกันอีกบ่อยๆเลย บ้านใครลื่นหรือแม้กระทั่งไม่ลื่นก็อยากให้ปูเสื่อโยคะเอาไว้นะคะ รองรับน้ำหนักของเราเนาะ ปึ๊บ super safe หลายๆทางค่ะ ใส่รองเท้าไปด้วยยิ่งดีเลย ออกกำลังกายนะคะ แม้จะออกในบ้านนะ ใส่รองเท้าไปด้วยก็ยิ่ง safe ข้อเท้าข้อเข่าค่ะ ปึ๊บ นิดเดียว <laughs> เยี่ยมเลย มา ต่อไปค่ะ reverse fly บริหารกระชับหลังนะ ยืดสะบักด้วยนะคะ ดีมากเลยค่ะ เหนื่อยไหม หายใจเข้าออกลึกๆนะ มาค่ะ วุบไป หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกระชับหลังนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เยี่ยมเลย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เก่งมาก เกร็งหน้าท้องอยู่หรือเปล่า เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ นิดเดียวค่ะ นิดเดียว เหงื่อช่ำอยู่เหมือนกันนะว่าไป ง่ายๆได้เหงื่อเลย <laughs> เยี่ยมค่ะ ต่อไป ต่อไป overhead back ปึ๊บ ประสานมือแล้วก็ชูขึ้นไปสุด อันนี้ทำให้ดูช้าๆก่อนนะคะ เดี๋ยวทำจริงก็แต่ละคนเร็วไหวแค่ไหนแค่นั้นเลย ไม่ต้องกดดันค่ะ ไปฝั่งนี้ก่อนเนาะ ไปเลยค่ะ ได้ทุกส่วนเลยนะ ท่านี้ค่ะ ไป ไป <laughs> ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มไหวอยู่เนาะ อีกไม่กี่ท่าเดี๋ยวก็ครบแล้ว เดี๋ยวก็ได้ยืดกล้ามเนื้อแล้วนะคะ ปึ๊บ บางคนไปออกคลิปแบบสิบนาทีของกิ๊กอย่างเงี้ยนะคะ ก็บอกว่าดีมากเลยค่ะพี่ตอบโจทย์คนมีเวลาน้อยอย่างหนูก็ อันนี้เก่งมากเลยพี่กิ๊กมองว่าออกสิบนาที ก็ดีกว่าไม่ออกเลยถูกไหม <laughs> ได้ออกกำลังกายแน่นอนว่าดีกว่าไม่ออกเลยอยู่แล้วค่ะ จะกี่นาทีก็ตามนะคะ เก่งมากเลย อ่า พักหน่อยนะคะ ต่อไปบริหารกระชับน่องค่ะ เอามือจับเอวนะ หายใจเข้าก่อนแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นมาหายใจออกค่ะ อย่างที่บอกทุกส่วนสำคัญหมด บริหารไปทุกส่วนเลยนะคะ เตรียมตัว ไปเลยค่ะ ไป หายใจเข้า หายใจออก เยี่ยมเลย มาค่ะ มีนะคำถาม อันนี้อันนึงน่าสนใจ เวลาออกกำลังกายแล้ว หนูหาวบ่อยมาก หาวตลอดเลยนะคะ สังเกตไหมว่าเวลาออกกำลังกายพี่จะบอกจังหวะการหายใจเนอะ เพื่อที่เราจะได้รับออกซิเจนเต็มที่ แล้วช่วงพักนะคะลูก หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ เพราะว่าบางทีเราออกกำลังกายเนี่ย มันอาจจะทำให้เราหายใจสั้น แล้วออกซิเจนมันขาดชั่วคราว มันทำให้เราต้องหาว สังเกตไหมเวลาเราหาวอ่ะ มันจะทำให้เราหายใจเข้าลึกออกลึกเป็นแบบเป็นปกติเลย เป็นธรรมดาเลยนะคะ ค่อยๆฝึกลูก ค่อยๆฝึกแล้วจะดีขึ้นนะ อ่ะ ต่อไปให้ release นะคะ แขนขึ้นไปสู่บนปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นนั่นแหละ มา เก่งหน้าท้องด้วยค่ะ ฝั่งนี้เลย ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคำถามด้วยนะคะ เออ เมื่อกี้ก็มองว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยเนาะ ยังไงก็จะเข้าไปทยอยตอบนะคะ ในคอมเมนต์นะคะ รวมทั้ง คอมเมนต์ต่างๆที่มาบอกเล่าประสบการณ์จากการออกกำลังกายด้วยกันเนาะ อุ้ยหลายๆคนเก่งมากๆเลยค่ะ สุขภาพดี อันนี้กิ๊กบอกว่าสำหรับกิ๊กนะตอนนี้คือสำคัญอันดับหนึ่งเลย อย่างโอเคตอนวัยรุ่นสาวๆก็จะเออหุ่นดีดูดีแน่นอนภาพลักษณ์สำคัญเช่นกันนะคะ แต่พออายุเยอะขึ้นอย่างถ้าเกิดใครเข้าเลขสี่แบบกิ๊กเงี้ย ก็จะมองว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือสุขภาพนะคะ อ่าพักหน่อยนะคะ ต่อไปอีกข้างนึงก็ครบแล้วเนาะคุยเพลินเมาส์ฉ่ำ เหมือนเดิมหายใจเข้าก่อนโน้มหลังลงมาแบบนี้หายใจออกค่ะ Good morning กัน เหงื่อ เหงื่อช่ำ มาค่ะได้สามส่วนเลยหน้าท้องก้นนะคะแล้วก็หลังด้วยค่ะดีมากๆเลย อ่าทีนี้เดี๋ยวดูด้านข้างกันบ้างนะค่อยๆทำนะคะจะได้ไม่เวียนหัวเนาะ เดี๋ยวจบท่านี้เพิ่งไปไหนนะเรายืดกล้ามเนื้อด้วยกันแน่นอนปิดท้ายค่ะ อันนี้บอกเผื่อไว้ก่อนสำหรับแบบใครที่เพิ่งเข้ามาดูเพิ่งมาติดตามใหม่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆที่ดูกันประจำอยู่แล้วจะรู้เลยว่าแน่นอนพวกเรามียืดกล้ามเนื้อปิดท้ายกันอยู่แล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเดี๋ยวขึ้นมาพักเลยเนาะ อ่า เรียบร้อยยืดกล้ามเนื้อกันนะคะเหงื่อออกหัวแล้ว เหงื่อฉ่ำเลยเซตแรกก็ฉ่ำๆนิดนึงเซตสองนี่เหงื่อฉ่ำมากเลยค่ะสดชื่นเลยมายืดกล้ามเนื้อกางแขนไหล่ก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆและหายใจออกยาวๆได้เลยนะ ค่ะ อีกนับหนึ่งถึงห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามาฝั่งนี้บ้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ายืดคอและบ่ากันหน่อยค่ะเอามือจับหูฝั่งนี้แล้วก็ผลักมานะคะศีรษะฝั่งนี้เบาๆหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าฝั่งนี้บ้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ายืดเอวข้างกันบ้างนะคะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามาฝั่งนี้บ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามายืดหลังกันหน่อยแบบนี้นะคะทำท่าถอดเสื้อนะห้าครั้งค่ะป่ะหนึ่ง สอง สาม สี่อีกทีค่ะและ ห้ามายืดขากันหน่อยนะคะกางขามา เอามือแตะที่ปลายเท้าฝั่งนี้ไม่ถึงไม่เป็นไรยืดเท่าที่ไหวนะคะไหวแค่ไหนแค่นั้นเนาะมาเลย อีกมือนึงยืดไปค่ะชูขึ้นไปเลยอีกนับหนึ่งถึงแปดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดค่อยๆขึ้นมา ฝั่งนี้ต่อค่ะ เดี๋ยวครบแล้วนะคะแป๊บเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดเรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เย้ เก่งมากค่ะ